ผู้สูงอายุควรได้รับสิทธิคุ้มครองอะไรบ้าง รู้หรือไม่คะทำไมผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รัฐจึงต้องออกกฎหมายคุ้มครองและจัดสวัสดิการผู้สูงอายุให้ ก็เพราะสมรรถนะของร่างกายที่เสื่อมถอยลงไปทำให้มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตประจำวันทำให้กฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายผู้สูงอายุปี สองห้าสี่หก กำหนดให้รัฐต้องดำเนินการตามแนวนโยบายในด้านต่างๆ เพื่อดูแลผู้สูงอายุดังนี้ค่ะ หนึ่ง ด้านสุขภาพ สอง ด้านเศรษฐกิจ ผู้สูงอายุต้องเข้าถึงเบี้ยยังชีพรายเดือนอย่างเป็นธรรม สาม ด้านสังคม ส่งเสริมการศึกษานอกระบบ การศึกษาตามอัธยาศัยของผู้สูงอายุ สี่ ด้านสิ่งแวดล้อม จัดอำนวยความสะดวก สภาพแวดล้อมทั้งในสถานที่บ้านพักอาศัย และข้อ ห้า ด้านการสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้สูงอายุให้ไม่ได้รับอันตราย กรณีถูกทารุณกรรม หรือถูกแสวงหาประโยชน์ หรือถูกทอดทิ้งเป็นต้นนะคะ